ไม่ไม่ค่อยมีข่าวคราวเรื่องแฟนเรื่อง มีหนุ่มสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนี่พี่ก็ไม่ทราบว่าคือต้องยี่สิบกว่าปีมาแล้วแน่ๆอายุเปิ้ลยี่สิบกว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ก็
ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความรักมั้งไหมถ้ามีแล้วมีกี่ครั้งมาแล้ว
คงเป็นไปไม่ได้อะนะคะที่ที่จะอืมจะไม่มีจะไม่เคยมีความรักอะนะคะ
อ่าอันนี้ยกเว้นจากยกเว้นความรักเพื่อนหรือความรักคุณแม่น้องแต่เป็นความรัก
ก็ ค่ะ รักแฟนเนี่ยนะคะสรุปนะคะค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงอะนะคะอ่าค่ะ
ก็มีค่ะ ในชีวิตจริง ๆ ที่อยู่ในลักษณะว่าเป็นคู่รักกันเนี่ยนะคะ ก็มี
ว้าว
<laughs>
พี่ช่วยอ่ะอ่ะของพี่
สามคนสามครั้งค่ะ
แหม
มีสามครั้ง
มีความรักมาแล้วสามครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ยังเอ่อเรียกว่ามันเริ่มมาจากเรื่องงาน เพราะว่าเปิ้ลนี่ทำงานตั้งแต่อายุ สิบสี่ ย่าง สิบห้า นะคะ
อืมค่ะทำงานตั้งแต่เด็ก
ที่เข้ามาที่เข้ามาในวงการนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ความรักครั้งแรกก็เริ่มกับเอ่อพระเอกหนุ่มคนหนึ่ง
อืมค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความใกล้ชิดแหมกำลังจะหวานหวานนั่นก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ เปิ้ลเรือชนสะพาน
อืม อืมฮึ
ก็ต้องพักผ่อนรักษาตัวรักษาเอ่อแขนหักนะคะ ก็นอนอยู่โรงพยาบาลนานพอสมควร
อืม ค่ะ ค่ะ
กลับบ้านปรากฏว่าช่วงที่เรานอนไม่สบายรักษาตัวอยู่
ค่ะ
มีข่าวเข้าไปรักกับคนอื่นนะคะนางเอกคนอื่น
อ้าวทำไมมันรวดเร็วนะคะเปลี่ยนใจง่ายจัง
ก็ไม่ทราบนะคะก็พอออกมาก็เราหายเตรียมแล้วว่าเออยังไงกันทำไมถึงไปรักคนอื่นได้รวดเร็วอย่างนี้
เหรอฮะ อืมทำไมเร็วอย่างนี้ใช่
แล้วกับเราอะไรอย่างเงี้ยปรากฏยังไม่ทันได้ถามก็เสียชีวิตซะก่อนค่ะ
ฮะ
ก็หมดไปหนึ่งคน <laughs> เสียชีวิตค่ะเขาเสียชีวิต
อ๋อก็คือเขาเสียชีวิต อืมค่ะ
ก็หลังจากนั้นคนที่สอง
ค่ะแฟนคนที่สอง
ค่ะ แฟนคนที่สองก็ความที่เราทำงานทุกวันน่ะนะคะทำงานทุกวันตอนนั้นช่วงนั้นก็ยังเรียนหนังสืออยู่ด้วยนะคะ ก็
ค่ะ
เป็นพระเอกหนัง
อ๋ออีกแล้วเพราะความใกล้ชิดแน่นอนใช่ไหมคะทำงานด้วยกัน
อีกค่ะ ความใกล้ชิด จริงๆเราก็งานทุกวันนะคะ
ค่ะ
งานทั้งกลางวันกลางคืนตลอด จนกระทั่ง รักกันไปสักพักหนึ่งก็ความแตกว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว
อ้าวแล้วตอนเขามาจีบเรานี่เขาไม่บอกก่อนเหรอคะ
เขาก็บอกแต่ว่าเขาบอกแต่ว่ามีคนมาชอบเขาเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกัน
อืม
แต่บังเอิญ
อือฮึ
สุดท้ายที่ต้องลากันด้วยดีก็เพราะว่าภรรยาเขามีลูก
อ๋อ
ค่ะมีน้องก็เลยแน่ชัดว่าอ๋อเขามีภรรยาแล้วก็มีเราก็ผู้หญิงนะคะก็
อืมเห็นใจกัน
เห็นเห็นใจกัน แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน ก็มีลูกมีเต้าแล้วด้วย ก็ตอนนี้ก็ยังคบเป็นเพื่อนที่ดีกันค่ะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อืม ค่ะ
จบคนที่สอง
มาถึงคนที่สามอ่ามาถึงคนที่สามค่ะ
<laughs> ง่ายๆ คนที่สามก็มาในรูปในรูปของ ยังไงดีอะคะ อันนี้จะว่าเป็นความใกล้ชิดก็ไม่เชิง อืม ความจริงคนที่สามนี่ก็เคยมามาจีบเราครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันตอนเราเด็กๆนะคะ
อือฮึค่ะ
ตอนเราเด็ก ๆเข้ามาวงการใหม่ๆ
ค่ะ
พอดีคนที่สามเนี่ยมีเรื่องผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องอยู่นิดนึง แล้วมันก็เลยทำให้ก็เลิกล้มกันไปกลางคันค่ะ คือมันมันอาจจะอธิบายเข้าใจยากนะ แต่ว่าเอ่อคือมันมีงานที่เราจะต้องทำกับเขาด้วย แต่บังเอิญก่อนวันที่จะถึงวันแต่งงานเนี่ยเราไม่ทำงานตรงนี้ให้เขา
อืม
ก็เลยจากเหตุผลตรงนั้น
เขาก็เลย
ไม่ชอบใจกัน
อืมก็เลย
แยกกันซะเฉยๆอย่างนั้นนะคะ
โอ้โหเหรอฮะ
อย่างนี้พี่ว่าไงเขาไม่รักเราจริงแน่เลย
เอ่ออาจจะเป็นเสียใจน้อยใจนะแล้วก็คงอารมณ์ตรงช่วงนั้นแต่ที่เผอิญเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการกลับมาพูดกันใหม่หรือเปล่ามันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้
หรืออารมณ์ตรงนั้นนะคะ ค่ะไม่ได้กลับมาพูดกันอีกเลย
คือถ้าเผื่อว่า
มีคนกลางไงคะ
อ๋อ
ค่ะมีคนกลาง เรื่องตรงนี้มีคนกลางด้วยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ว่าก็สรุปว่าก็
อ๋อ ก็ไม่ได้แต่ง
ค่ะ แต่ก็ยัง
ซึ่งจริงๆแล้วถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันมีอารมณ์กันตรงนั้นไม่เข้าใจกันตรงนั้นพี่ว่าถ้าเผื่อว่ามันมีการกลับไปคุยกันโดยที่ต้องตัดคนกลางออกไปมันอาจจะงานแต่งงานของคุณจารุณีสุขสวัสดิ์อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว
อาจจะ ใช่ <laughs> ตัวเล็กๆ
ป่านนี้อาจจะมีแบบ ตัวน้อยๆหลายๆคนขึ้นมาแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะไปไกลกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวถามย้อนไปสักนิดนึงเมื่อกี้นี้ดู วี ที อาร์ ความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อความเป็นโสดของคุณเปิ้ลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่น้องๆเขาพูดถึงส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าคงยังไม่เจอใครถูกใจบางคนก็บอกว่าเนื้อคู่เนื้อคู่ยังไม่เกิดบางคนก็บอกว่าดูเปิ้ลดูห้าวห้าวเป็นทอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกับตรงนั้นบ้างคะ
ค่ะ ก็ใช่ โห <laughs> เออเป็นทอมเหรอคะ ก็เหมือนกับที่ได้บอกได้บอกเมื่อกี้อะพี่ว่าเอ่อนักแสดงนักแสดงรุ่นเปิ้ลเนี่ยนะคะ จะต้องแบบว่าทำตัวเงียบๆอ่าแล้วก็ทำตัวดีเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เห็นว่าเอ่อเปิ้ลไปทานเหล้าไปเที่ยวผับหรือไปแสดงตัวอะไรอะไรข้างนอกมากมายนัก โดยเฉพาะเรื่องแฟนนี่จะไม่ค่อยมีเลยนะพี่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เอ่อทีนี้ถ้าพี่ๆคนไหนเขาจะเชียร์
ค่ะ
สมมุติว่าพี่ๆนักนักหนังสือพิมพ์เนี่ยจะเชียร์พี่คิดว่าจะมีข่าวอะไรเด็ดๆสำหรับเปิ้ลเอามาเอามาลงกันได้บ้างที่เป็นจุดสนใจ
ค่ะ ก็คือเรื่องมีแฟน
ก็ต้องเรื่องมีแฟนแต่ทำไมอะแฟนไม่ทางไหนยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาบุคลิกอะไรของเปิ้ลนี่แหละเอามา
ออกมา
ค่ะเปิ้ลคิดว่ามันเป็น
เพราะความที่เปิ้ลเป็นดูเหมือนเด็กซนๆทอมๆอะไรเงี้ยก็เลยตี
ค่ะท่าทางว่าท่าทางว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นความสนใจในในใน
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ ค่ะ อ่า
ในเรื่องข่าว
อ่าก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นทอม
ค่ะ ก็เราเป็นทอมไป
เด็กบางคนไม่เข้าใจก็บอกเอ๊ะเขาไม่ใช่ทอมเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเขาอาจจะดูจาก
การแต่งเนื้อแต่งตัว
ผม ค่ะดูจากผมดูจาก
วิธีพูดจาใช่ไหมคะ
ค่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆพี่ก็รู้มันเรียบร้อยแค่ไหน
ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะก็
<laughs>
ก็ก็ก็คุย
ขอชมตัวเองนิดนึง
เรียบร้อยเป็นเป็นผู้หญิงเลยล่ะเป็นเป็นผู้หญิงเลยค่ะก็ทีนี้ก็กลับมาถึงเรื่องของความเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งว่าหลังจากที่ผ่านพ้นไอ้เรื่องของการที่กำลังจะได้แต่งงานอยู่ตอนนั้นแล้วเราจะต้องมีการเลิกล้มขึ้นมา มันทำให้เหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เปิ้ลรู้สึกเข็ดไปเลยหรือเปล่ากับผู้ชาย
เปล่าเลยค่ะ เปล่าเลย เพียงแต่ว่า เอ่อ เหตุการณ์ในชีวิตมันเกิด มันเกิดไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมาหลาย ๆ อย่างอะนะคะ บางทีในช่วงที่
ค่ะ
อืม ความรักที่ไม่ได้แต่งงานแล้วเนี่ยนะคะ คนที่ สาม ที่มีความรักเนี่ยนะคะ พอ
ที่เกือบจะแต่ง
ค่ะ ที่เกือบจะแต่งพอไม่ได้แต่งหมดแล้วมันเกิดเรื่องราว
ค่ะ
เขาเรียกวิ วิกฤตการณ์มั้งคะ เรื่องร้าย ๆ เขาเรียกอะไรอะพี่ มันเข้ามาในชีวิตอย่างแบบประเดประดังเลยอะ
ช่วงที่ไม่สบายป่ะคะอ่า
ไม่สบายตัวบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะค่ะ
แล้วก็เอ่อเรื่องงานเรื่องเงินทุก
ช่วงเรื่องเงินเรื่องทอง ค่ะ
ๆ เรื่องเลยที่
มันเข้ามาในจังหวะนั้นพร้อมๆกัน
หค่ะ เข้ามาในจังหวะนั้น ต่อ ๆ ๆ ต่อเนื่องกันเลยเพราะฉะนั้นจิตใจแบบนั้น
อืมอือฮึ
ช่วงนั้นเราคงไม่พร้อมที่จะมานั่งใฝ่ฝัน หรือหาใครสักคนเกี่ยวกับเรื่องความรักอะนะคะ
คือไม่ได้นึกถึงมันเลยว่าอย่างนั้นเถอะอ่าฮะอืม
ก็ต้องไม่ได้นึกถึงเลยค่ะ ก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์ตรงนั้นไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็
ค่ะ
เอ่อ เพิ่งจะมาเริ่มงานใหม่ ๆ ใหม่ ๆ มาเป็นนักร้องมาอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ก็ใจอยู่กับงานเสียทั้งหมดส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าไม่ได้ตั้งตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกว่าจะเป็นโสดไปตลอด
ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ อยู่ที่ว่าจะพบ จะเจอใคร หรือจะถูกใจเมื่อไหร่มากกว่า
อือฮึ
ค่ะ
แล้วตอนนี้แหมไม่ทราบว่าตอนนี้เปิ้ลเปิ้ลเปิดเผยเรื่องอายุป่ะคะ
ได้ค่ะ สามสิบ กว่า
อ๋อตอนนี้สามสิบกว่าแล้วเหรอคะแต่สามสิบต้นๆก็ไม่ไม่ไม่คิดมั่งเหรอคะว่าอายุสามสิบกว่าแล้วน่าจะเป็นอายุที่น่าจะแต่งงานได้แล้ว
ค่ะสามสิบกว่า ค่ะ ก็ มันมีกำหนดด้วยเหรอคะว่า
มันมันไม่กำหนดแต่ว่าบางทีเนี่ยคนเขาจะคิดว่าพออายุมากขึ้นแล้วถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ยมีลูกยากมีลูกลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มันไม่ค่อยได้กังวลถึงเรื่องนี้อะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเริ่มทำงานด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ๆ ก็มีความรู้สึกว่าหน้าที่ของเราคือ เอ่อ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อ่า เรามีภาระอะไรบ้าง เช่น ครอบครัว เช่น ตัวเอง ก็ทำให้ทุก ๆ คนสุขสบาย แล้วตรงนี้เราทำได้ ตรงนี้เราทำได้อยู่แล้ว ก็เท่ากับมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ
ไม่คือไม่ต้องไม่ต้องพึ่งใครว่าอย่างนั้นเธอก็อยู่ได้
ไม่ไม่ต้องพึ่งค่ะ ไม่ต้องพึ่งใครก็อยู่ได้ ถ้า ถ้าสมมุติเราจะต้องแต่งด้วย ด้วย ด้วยการกลัวคำครหา หรือว่ากำหนดตัวเองขึ้นมาว่า เอาละ เดี๋ยวปีหน้าแต่งเถอะ เพราะว่าจะต้องหนีคำครหา
อืม
หรืออะไรของสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
หรือเพื่อจะพิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่ทอมนะ ฉันจะแต่งงาน
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอแต่งไปแล้ว
ไม่มีความสุข
ไม่มีความสุข ใครจะมารู้สึกกับเราตรงนั้นใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึ
ก็ ก็
ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองพอใจที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าละค่ะค่ะสิ่งที่คุณเปิ้ลพอใจที่สุดต่อจากนี้จะเป็นอะไรเราไปพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาฟังเธอพูดกันคุยกันต่อค่ะสักครู่เดียวค่ะ
จาก
เอาละค่ะ เราก็จะคุยกับคุณจารุณีกันต่อนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะคุยกันเนี่ยมีน้องๆแถวเนี้ยอยากจะคุยกับพี่เปิ้ลก่อน ก็เลยเปิดโอกาสให้น้องๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเผื่อเป็นพี่คุยแล้วเนี่ยจะติดลมจนน้องๆไม่มีโอกาสได้ถามกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าอ่ะอนุญาตให้น้องถามก่อนได้เลยค่ะ
อะไรคะ
ค่ะ
เอ่ออยากทราบว่าพี่เปิ้ลนี่ชอบผู้ชายสไตล์ไหนครับ
นี
เออ <chuckles>
่
เออจะว่าจะว่าไปแล้วนะคะมันยังไงดีล่ะพี่มันไม่มีมาตรฐานนะคะหมายถึงว่าใครๆใครๆก็ต้องการคนรักที่ดีๆหล่อๆรวยๆนิสัยดีเอ่อเท่
อืม
smart อะไรกันทุกคนใจดีอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเมื่อได้คบหรือว่าเท่าที่เคยชอบพอกับใครมาบ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลย
ใจดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ อือฮึค่ะ
นะคะ เอาสรุปง่ายๆเป็นพื้นฐานไว้ก่อนก็คือว่าใจดี
อ่า
นะคะแล้วก็ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกันเข้าใจกันอย่างเงี้ยเท่านี้ก็พอแล้วอะค่ะเรื่องความรวยความจนไม่เกี่ยวหน้าตาไม่เกี่ยวใจดี
ยอมยอมยอมกัดก้อนก้อนเกลือกินเหรอถามจริง
เอาเป็นว่าถ้าไม่ถึงกับว่าเราต้องไปเลี้ยงเขาอะนะคะหมายถึงว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเขามีงานทำ
อืม อ่าฮะ
เรามีงานทำต่างคนต่างช่วยกันทำงานเท่านี้ก็พอแล้วค่ะ
มีทางข้างล่างอีกใช่ไหมคะเชิญค่ะ
ไม่ทราบว่ามีใครมา color พี่เปิ้ลหรือยังครับ
<laughs> มา
<laughs> color นี่เข้าใจไหมคะ
คือเริ่มเริ่มจีบอะครับ
อ๋อ
จีบมาสีอะมาสีอะมาสีมาจีบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าค่ะคุณคุณเอ่อคุณเอิร์ธสายสว่างพี
<chuckles> อ๋อเหรอ อุ้ยตายแล้ว สาม มา color เลยค่ะ
อาร์เขา color เขาใช้คำว่า color สีหรือจีบค่ะ
อ๋อ color อ๋อค่ะ <chuckles> อุ้ยตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออจริงๆแล้วก็ก็มีอยู่เหมือนกันนะคะมีเอ่อนอกวงการพี่
อืมตอนนี้เหรอฮะตอนนี้
ค่ะก็มีแต่ว่าเอ่อเรียกว่าเป็นเพื่อนดีกว่าค่ะยังไม่มีอะไรจริงจังถึงขั้นว่าสารภาพกันว่าฉันรักเธอเธอรักฉันยังยังไม่มีค่ะ
อืมเป็นเพื่อนสนิทกัน
แต่ ค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันก็มี
ค่อนข้างจะรู้ใจกันไหมคะ
ค่อนข้างรู้ใจค่ะ
เอ๊ะเงียบนะข่าวนี้พี่ตกข่าว
ยัง <laughs> ยังไงพี่เดี๋ยวเกิดยังค่ะยังยังไม่ถึงขนาดว่าเขาบอกรักเรายังยังไม่ถึงขั้นนั้น
<laughs> อ่า ดูใจกันระหว่างขั้นดูใจกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเพื่อนกัน
นะเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนสนิทอะเพื่อนสนิท
แบบสีกันแบบสีกันแบบ
color เลยนะ
color แต่ยังไม่เป็นสายรุ้ง
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย color แค่แบบแค่เพิ่งสองสามสีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีท่านผู้ชมทางบ้านเขาฝากถามมาว่าเปิ้ลเวลาไปดูหมอเนี่ยดูเรื่องเนื้อคู่บ้างหรือเปล่า
<coughs> ก็แอบแอบดูอยู่เหมือนกันนะพี่ค่ะ <chuckles>
แอบดูแอบดู มันจะเป็นมันจะเป็นวิสัยของผู้หญิงโดยทั่วๆไปเหมือนกันนะคือจะจะถามเรื่องเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาว่าไงมั้งคะ
ค่ะ คือบางทีเราทำงานเนี่ยนะพี่จริง ๆ แล้ว บางช่วงเราก็รู้สึกอยากมีผู้นำใช่ไหมคะมันก็เลยคงเป็นบุคลิกของเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นเรื่องของผู้หญิงเลยที่ต้องถามถึงคู่
ค่ะ
แต่ของเปิ้ลไม่ว่าจะดูหมอไหนเขาก็จะบอกว่าเรื่องคู่จะช้าหน่อย
อืม
ค่ะแล้วก็เขาเขาเขาเรียกว่าโชคไม่ค่อยดีนะคะสำหรับถ้าดวงเป็นอย่างเงี้ย
อาพับคู่หรือเปล่า
คือ อะอย่างนั้นนะคะแล้วก็ถ้าได้คู่ก็จะต้องได้คู่ที่มีตำหนิแล้ว
อ่าฮะ
มีตำหนิแล้วนี่ก็หมายถึงเป็น
อืม ไม่ใช่หน้าบาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นอย่างนี้มันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีตำหนิในที่นี้
<laughs> บากมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่
มีตำหนิหมายถึงว่า อย่าเยอะมาเป็นพ่อไม้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นพ่อม่ายมีตัวเล็กๆตามมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยสองสามคน
เออ เออดี จะได้ไม่ต้องท้องเองไง
ใช่
ดีเหมือนกันนะ
<laughs> ยังห่วงสวยอยู่
<laughs> ยังสวยอยู่ ยังได้สวยอยู่
ไม่
นะคะแล้วก็มีลูกทันใช้ว่างั้นเถอะนะคะก็ดีเหมือนกัน
ค่ะใช่
ทีนี้ในความคิดเห็นของตัวเปิ้ลเองเนี่ยคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาตัดสินใจแต่งงานมีคู่มีครองมีครอบครัวกันไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเพราะเหตุผลอะไร ที่เขาลุกขึ้นแต่งงานกัน
ก็มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยนะคะที่
ชายหญิง
อืม ค่ะที่จะต้องที่จะต้องมีความรักแก่กันและกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อทีนี้เท่าที่มันเคยเห็นบางบางคู่บางครอบครัวที่รักกันมาตั้งแต่เด็กๆเรียนหนังสือมาด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันในเรื่องติววิชาพอจนจบออกมาแล้วก็แต่งงานกันมีลูกที่น่ารักจนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเจอกันก็ยังรักกันอยู่อย่างนี้เราก็รู้สึกแบบ
อืม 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 โอ้นั่นเป็นเขาเป็นคู่ที่โชคดีมาก
โอ้โชคดีอะไรขนาดนี้อะ
ค่ะ
แบบก็ก็เคยเห็นนะคะ
ค่ะ
เอ่อสำหรับบางเหตุผลที่ได้รู้จักอย่างเพื่อนๆที่อืมต้องการผู้นำจริงๆคือเหนื่อยเหลือเกินไม่ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับโลกโหดร้ายตรงนี้ได้คนเดียวเลยก็
อืม ต้องการที่พึ่ง
ต้องการที่พึ่งตรงนี้ก็โดยเฉพาะจิตใจด้วยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
เราจะได้ไม่รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็หลายๆคนที่เจอตรงนี้
อืม ค่ะ
กับเหตุผลทางเรื่องฐานะก็มีนะคะ
อืม
นี่นี่มันดูจากเหตุผลจากเพื่อนๆใกล้ๆตัว
ค่ะค่ะค่ะ
ฐานะก็มีเช่นว่าเอ่อตัวเองเอ่อมีปัญหาเรื่องครอบครัวที่จะต้องส่งเสียต้องอะไรต่ออะไรแล้วลำพังรายได้ของตัวเองไม่พอ
อืม
บังเอิญช่วงนี้มีคนเข้ามาแล้วก็พร้อม
สามารถจุนเจือได
ค่ะ พร้อมที่จะจุนเจือตรงนี้ให้ก็แต่ง
้อือฮึอืม อืมค่ะ
นะคะแล้วความรักเกิดที่หลังอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ซึ่งเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขได
อยู่กันอย่างมีความสุข้ค่ะใช่
อานั่นก็โชคดี
โชคดีอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าแต่แต่ตัวเองก็ยังมีความฝันว่าจะต้องโชคดีค่ะพอพอเรียกว่าถ้าได้แต่งแล้วก็น่าจะมีความสุขได้เพราะว่าได้เห็นได้รู้ได้ อะไรอะ ประสบการณ์หลาย ๆ แง่มุม
งั้นแสดงว่างั้นแสดงว่าตัวเองก็ยังยังนึกถึงเรื่องของการแต่งงานอยู่แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นเองใช่ไหมคะเปิ้ลยังมีความหวังกับการได้แต่งงาน
ค่ะก็ อืม ถ้าได้แต่งงานแล้วหวังที่จะมีความสุขค่ะ แต่ว่าไม่มีความหวังที่จะได้แต่งงาน เฉย ๆ ไปเรื่อย
แล้วรู้สึกยังไงกับชีวิตโสดอยู่ในขณะนี้
ๆ มีความสุขดี มีความสุขดี
ส่วนใหญ่เวลาที่ใช้ไปส่วนใหญ่แล้วทำอะไรกันบ้างคะ
งานเสียทุกอย่าง ทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ
งานถึงแม้ว่าจะเวลาว่างของตัวเองนี่ ก็ยังจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับงานอีกเช่น
ค่ะ
บำรุงดูแลตัวเองให้มันยังสวย
อืม สดใส
สดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แม้แต่จะไปซื้อหนังสือก็จะต้องเกี่ยวกับงาน
อือฮึ
ว่า เออ มันมีอะไรดี มีภาพการแต่งตัวอะไร ทุกเวลาเป็นงานหมดเลยอะพี่
เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
งานที่เราจะต้องทำ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดของคนอื่นๆที่ว่าแบบถึงเวลาแล้วนะที่เธอต้องมีผัวเฮ้ยขอโทษมีสามี <laughs> มีสามีอะไรอย่างไม่ส่วนมากภาษาชาวบ้านก็จะพูดกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะถึงเวลาแล้วนะที่เธอต้องลุกขึ้นมีครอบมีครัวมีสามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอายุป่านนี้ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็ขึ้นคานรอไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกหวั่นไหวไปกับมันไหมฮะ
ไม่กลัวค่ะ เพราะถือว่าคนพูด
อ่า
เอ่อ คนพูดเขาจะมีความเชื่อมั่นหรือยึดถืออะไรใน ในแบบนั้น
อือฮึ
ค่ะ มันก็เป็นความคิดของเฉพาะของเขา ซึ่งเขามีสิทธิ์จะคิด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่โดย โดยส่วนตัวเรา เราต้องมาถามตัวเอง เราต้องมาให้เหตุผลกับตัวเอง ก็อย่างที่มันบอกว่าถ้าแต่งไปแล้วไม่มีความสุข ก็คือต้องดูกันดีๆอะพี่
ค่ะ
ต้องดูกันดีๆ
ค่ะ
แต่งแล้วมั่นใจว่ามีความสุขมันก็แต่งทันที
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีความสุขดีกับชีวิตโสดปัจจุบันนี้แล้วก็พอใจกับงานที่ทำอยู่
ค่ะมีความสุขดี พอใจกับงานที่ทำอยู่ค่ะ
พอใจ ค่ะ
แล้วก็
เวลาและอารมณ์
เวลาและอารมณ์ค่ะ แล้วก็แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็บอกย้ำอีกนิดนึงว่าเปิ้ลไม่ได้ ขอบคุณมากนะคะ
<laughs>
เปิ้ลไม่ได้ เปิ้ลไม่ได้ปิดตัวเองนะคะเปิดตัวเองอยู่ตลอด
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อ
แต่ก็ไม่ถึงกับขนาดเขียนรับใบสมัครใช่ไหมคะแต่หมายความว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองถ้าใครจะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ใครจะมาเข้ามา color ก็
ใครเข้ามาคัลเลอร์ได้ <laughs> โอเครู้สึกคำรู้สึกคำนี้จะแบบเป็นศัพท์ฮิตต่อไปนี้แล้วนะคะตอนแรกๆเองพี่ก็ไม่เข้าใจคุณเอ๋ยพูดมาพี่ก็งงๆกันอะไรกัน
ค่ะ color ได้ อุ้ยสับฮิต จะถามก็กลัวว่าเราเชย อะไร color หรือยัง
อ่าคัลเลอร์ <laughs> ขอบคุณมากที่สละเวลาแล้วก็มาเปิดเผยจริงๆแล้วเป็นชีวิตส่วนตัวมากนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการใช้ชีวิตโสดขอบคุณมากแล้วก็ขอให้เทปขายดีๆแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้คงจะได้ดูละเมงละครหรือหนังที่เปิ้ลเล่นให้พวกเราได้ดูอีกขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะพี่มันขอบคุณพี่มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของหัวข้อเป็นโสด กันทำไมเนี่ยนะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเท่าที่ผ่านมาสี่วันก็เราก็ได้สาระความรู้จากบุคคลต่างๆนะคะบางคนก็ยังมีความหวังอยู่กับการแต่งงานบางคนก็มีหวังว่าจะได้พบชายที่ถูกใจ ส่วนบางคนนั้นก็ตัดประเด็นไปเลยว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่มีสามีฉันจะขออยู่เป็นโสดอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกทางเดินของชีวิตตัวเองยังไงนะคะบางครั้งบางคราวเราพูดอะไรไปแล้วเราอาจจะต้องกลับคำก็ได้ในวันหนึ่งถ้าหากว่าเราพบในสิ่งที่เราถูกใจแล้วเราสามารถกลับคำพูดได้โดยที่เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใครนะคะเป็นทางเลือกของแต่ละคนเองค่ะจะโสดหรือไม่โสดขึ้นอยู่กับตัวท่านสำหรับสำหรับวันนี้นะคะผู้หญิงอยากรู้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ